สวัสดีครับ มื้อนี้สิพามาเฮ็ดฐานตั้งไอ้ เก็บน้ำพี่น้อง เก็บน้ำออกจากไอ้ตัวกรองน้ำพี่น้อง โดยการซื้อปอกปูนปอกส้วมเฮาเนี่ยครับ มาปอกหนึ่งกับฝาอีก อันหนึ่งครับฝามาปิดครับสิบ่เอาก็ได้ครับฝานี่ เพราะเขาต้องขนดินใส่อยู่แล้วครับ นี่ผมสิขนดินทรายใส่พี่น้องมันจังสิแกบเอาดินธรรมดาเฮาก็ได้ครับ ใส่เข้าไปเลยให้มันเต็มปากนี่ครับนี่ จังสิเอาแท่งน้ำตัวนี้ครับนี่ขึ้นตั้งนี่ แท่งน้ำขึ้นตั้ง เพื่อไว้มันสุดครับขันบ่มีนี่ฝาสิแตกเลยครับนี่รับน้ำหนักบ่ไหวดอกนี่ เพราะว่าเหล็กเพิ่นนั่นสารใส่จักสิมีบ่มีครับมีก็สิหน่อยๆนะครับนี่ พอปิดอยู่ น้ำหนักของน้ำมันก็สิหนักครับ ขนทรายบ่มีทรายเอาดินครับเอาดินใส่ แล้วก็หดน้ำให้มันแจบๆฝาปิดครับขึ้นตั้ง ตัวกรองน้ำเดนครับนี่ท่อน้ำเดนถิ่มมามันติดปล่อยถิ่มจังซี่ครับนี่ มันผ่านไอ้กรองน้ำครับกรองน้ำ4ขั้นตอนนะครับ กรองน้ำบาดาลครับ4ขั้นตอนที่นี่มันสิมาแยกออก ก่อนสิมากรองสุดท้าย มันสิมาเข้าแท่งถังน้ำกินเฮาน้ำดื่มเฮาที่มันสิมาเดนออกครับเดนออกหลายก็อันเอาไปกินครับพี่น้อง เดี๋ยวผมพาเบิ่งกัน เบิ่งกรองน้ำครับเครื่องกรองน้ำ นี่ครับของเครื่องกรองน้ำ นี่อันนี้เต็มแล้วครับกรองเต็มเลย ที่นี่เครื่องกรองน้ำครับมันจะมีสายครับ ระบบนี่ครับระบบมัน ตัวกรองนี่ มันมีสายน้ำเดนออกมาครับนี่ขันสุดท้ายนี่ ตัวกรองนี่ สายนี่ มันสิเดนถิ่มพี่น้อง ตัวสีใส่อีหลีนี่ตัวกรองสายกรองน้ำครับนี่ สายกรองน้ำ ตัวสีใส่คือตัวนี้ครับนี่ ปกติสีต่อเขาก๊อกนี่ครับ มันไอใส่ถังยากพี่น้องเอ้ย ก็เลยถอดออกจากดากตัวนี้เลยออกมาใส่ไอ้จุ่มลงถังเลยพี่น้อง นี่ จำลงถัง ที่จริงไอ้ตัวนี้เป็นเลซินครับถ้าดีแน่ก็เอาสอง มันเป็นว่าด่านพี่น้องมากอง ให้ดีแน่ครับเป็น2กล่องพี่น้องเอ้ย เลซินกับไอ้เซรามิกเด้อพี่น้อง ก่อนมาเข้ากองระบบน้ำเฮาสิดื่มนี่พี่น้องนี่ ระบบน้ำดื่ม ระบบน้ำเพิ่น ที่นี่มันน้ำมันไหลออกครับพี่น้องไหลถิ่มพี่ ผมต่อแง่สิทอมานี่ เส้นน้อยๆนี่ แง่สิทอมาพูนออกไปทาง มันถิ่มครับ เสียดายมันพี่น้องก็เลยซื้อ แท่งน้ำมาใส่พี่น้อง ซื้อแท่งน้ำมาใส่นี่ ที่มันยากมองตั้งพี่น้องก็เลยไปซื้อปอกปูนมาว่ะนี่ ปอกปูนมาใส่สิมาตั้ง มันจังสิเปิดก๊อกได้พี่น้องเอ้ย เพื่อสิมาตั้งนี่แหละ เดี๋ยวผมจัดการขนทรายก่อนนะพี่น้อง ทราย กองทรายอยู่รอน สิขนมาใส่มันเต็มพี่น้อง เดี๋ยวผมจัดการขนทรายก่อนพี่น้อง
เรียนเชิญพี่น้องล็อตใหม่นะคะ ล็อตแรกค่อยๆลงนะจ๊ะ
ล็อต2มาครับล็อต2ล็อตนี้ใหญ่กว่าเดิมฮะ
รอบนี้จังหวัดสามชาติของเรารำวงร่วมสมัยกิ่งแก้วโคราชจ้า
ไป 15 ปี ที่ไต้เฮา ห่างแดนดิน
เดินเข้าไป
จงเอ็นดูหมู่ข้าน้อยที่พลอยผัดมา
ลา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 
เอาคนไป ใหญ่กันไปทุกถิ่นสถาน จงหากันเด้อใจดำเฮานะ เฮ้ยเฮ้ย15 ปีใจดำเฮาเสียดายเด้
เดินเข้าไป
เมืองเฮาพีแสนเสียดายหมู่เจ้าเสิงลา
ลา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 
เฮือนเคยอยู่อูเคยนอนต้องจรชำลา ไปป่านา น้ำตาตายไหล15 ปี ที่ไต้เฮาห่างแดนเมือง เคยหุ่งเฮืองกูข้าน้อยอยู่สุขสบาย
ลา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 
ลุงแก่ตาได้สร้างสาบ้านเมืองเอาไว้ บัดนี้จากไกล ตายเสียดายเด้ไปไปเอ้าเอ้า ขอเสียงสาวๆโคราชอายุ18หน่อยจ้า โอ้โห ยังโสดยังสวยเหมือนเดิมนะ บายบาย 15 ปีไต่ดำเฮาเสียดายเด้ เมืองเฮาพี่แสนเสียดายหมู่เจ้าเสินลา เมืองเคยอยู่อู่เคยนอนต้องจอดจำลา ไปป่านา น้ำตาตายไหล ให้15 ปีที่ไต่เฮาห่างแดนเมือง เคยหุ่งเฮืองกูข้าน้อยอยู่สุขสบาย
นะครับ เต็มแล้วพี่น้องนี่ เต็มแล้วกันให้มันขึ้นมาจักหน่อยพี่น้องนี่ มันสิเดี๋ยวน้ำหดครับทำยุบลงพี่น้อง หดให้มันแจบๆพี่น้อง หรือว่าหดให้มันแน่นขึ้นนะครับ ปาดหน้ามัน จักหน่อยพี่น้อง ทีนี้จังเอาฝาไอ้หดน้ำก่อนครับ หดงานแล้วจังเอาฝาขึ้นเทิงๆครับ ให้ดินมัน อยู่โตกัน อันนี้ดินทรายครับมันสิแน่นก็ดินนะครับ โอกาสสุดที่ว่าแน่นไปเลยพี่น้อง เดี๋ยวผมเอาไอ้น้ำหดก่อนครับผม หาสายยางก่อน หดน้ำให้ มันยุบครับพี่น้อง
พบเธอครั้งนอนมันถูกมันครั้งกลับมานอนละเมื่อเผลอจะจนจิตผวังคิดถึงความรังคาข้างเรารวมรักกันอยู่ที่แดนแคว้นแห่งเวียดนาม ตั้งแต่จากเวียดนามมาถึงเมืองไทยพี่พายพอ สุดระทมตมตอมคิดถึงชมโยงทุกชั่วโมงยา ที่ต้องทนเงียบเหงาทั้งเย็นและเช้าดวงจิตวาดวานวันทั้งวันคืนทั้งคืนยามจะนอนอาวรณ์ตรึกวนถึงแม่สาวเวียดนามผลงานละของทหารหนุ่มไทย หากละได้เธอมาเคียงร่วมหมอนนอนเตียงพี่คงสุขโข ถึงพี่จะหัวโตละพร้อมโซเพราะน้องพี่ไม่หวั่นไหว จะประคองกอดน้องทุกคืนทุกวันละไม่ห่างไปไหนวันทั้งวันคืนทั้งคืนพี่ไม่ อมให้เนื้อหอมต้องพลัดพรากจากพี่ไป ขอเพียงได้อยู่ใกล้เธอ
คณะรำโยกไว้สายไว้รอบนี้
ยามมาเธอจากมาฉันคร่ำครวญหาคือทางงานหนุ่มไทย จากมาไกลแสนไกลพอมาถึงเมืองไทยพี่คงลืมเวียดนาม ลืมหรือยังรังรักที่เราพบกันในวันสงครามพี่มาถึงไทยพี่คงลืมเวียดนามน้องคอยติดตามคราวคราวทหารไทย เมื่อไรจะไปอีกแล้วที่เวียดนาม ยามมาเธอจากมาฉันกินน้ำตาทุกวันไม่ว่า สดเปล่าเปลี่ยวเดียวดายคิดถึงทหารไทยอยู่ทุกชั่วโมงยาม เฝ้าแต่มองท้องฟ้ากินน้ำตาอุราบาบาม วันนะทั้งวันคืนทั้งคืนยามทุกยามคิดถึงถ้อยคำที่เคยพร่ำลำลา ว่าจะรักกันและจวนจนวันตาย สำหรับผลงานเพลงที่แกแนะนำมาเดี๋ยวสักครู่นะคะ พี่ได้กลับเมืองไทยพี่คงหมดเยื่อใยและแม่สาวเวียดนาม พี่ไปถึงสยามพี่คงมีสาวงามคอยตามปลอบใจ น้องต้องทนเงียบเหงาทั้งเย็นทั้งเช้าเฝ้าคอยคอยหา วันนะทั้งวันคืนทั้งคืนน้องจะนอนอาวรณ์เพื่อครวญคิดถึงทหารหนุ่มไทย จากไปแล้วคงลืมเวียดนาม
สายไว้แม่จ๋าพ่อจ๋ารอบนี้
ยามมาอยู่ห่างเธอรู้ไหมฉันเพ้อถึงเธอทุกครา อยากจะเป็นนกกาบินข้ามน้ำฟ้ามาเมืองสยาม แต่ก็หมดปัญญาให้น้ำจอดฟ้าอุราบาบามหมดวาสนาฉันและแม่สาวเวียดนามหมดปัญญาติดตาม
นี่ครับ หลังเทเอาน้ำมาหดครับพี่น้องให้มันแก่ให้มันแน่นนะครับ ตบลงจังหน่อยพี่น้อง มันยังยุบจังหน่อยอยู่เดี๋ยวผมมาใส่อีกจัก คู่หนึ่งพี่น้อง แต่ว่าใส่แบบนี้ก็หดน้ำแล้วก็คอย สูดออกให้เสมอปากมันครับยังเอาฟ้าใส่พี่น้อง
ไปกันต่อเนื่องรอบนี้ครับ
เดี๋ยวผมจัดการกันพี่น้อง
ขอเสียงนางรำหน่อยจ้า ร่วมสนุกสนานเราก็เรากิ่งแก้วโคราชครับผมวันนี้ พวงมะนาวก็น้องเป็นสาวบ้านอยู่ไกลลิบตาคิดถึงพี่จึงได้มาคิดถึงพี่จึงได้มาขอรักน้อง เดินมาแต่ไกล พวงมะนาวก็เชื่อหรือเปล่าว่าพี่ไม่เคยรักใคร พวกน้ำข้ามดงพงไผ่ พวกน้ำข้ามดงพงไผ่มหาสามใบก็วังจะได้วิวา พี่เป็นคนบ้านนอกหลอกใครก็ไม่เป็นพอเนื้อเย็นจนได้เมตตา แม่แกสั่งนักหนา มีเมียทั้งทีละขอให้มีชาวนา พวงมะนาวจะไม่เธอสาวละโอไม่แก้วสาริกาเรือนหอพี่ปลูกรอการดา เรือนหอสร้างรอการดาท่านมาจะมาวิวาให้สุขเอ่ย สวัสดีนะครับผมนะ สวัสดีเพื่อนๆชาวไลฟ์สดด้วยวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกับทีมงานกิ่งแก้วโคราชวันนี้ครับกับงานย่าโม พี่เป็นคนบ้านนอกหลอกใครก็ไม่เป็นขอเนื้อเย็นจงได้เมตตา แม่แกสั่งนักหนา มีเมียทั้งทีละขอให้มีชาวนา พวงมะนาวสมัยเธอสาวละโอไม่แก้วสาริกาเรือโนสักรอการดา เรือโนสร้างรอการดา
แกะเรียบร้อยครับ เดี๋ยวผมเอาฝาใส่ก่อนนะพี่น้อง นะครับ เอาฝาใส่แล้วครับ ไม่ต้องใส่ปูนซีเมนต์ก็ได้ครับถ้าอยากให้นั่นดีก็ใส่ปูนก็ได้ครับผม นี่ก็สามารถที่เอา ถังแทงน้ำขึ้นตั้งได้เลยครับ ผมไอ้ยอดแทงน้ำก่อนบัดนี้ ขึ้นเรียบร้อยแล้วครับผม ตั้งเธอเลยแล้วตอนนี้ นี่ เปิดก๊อกน้ำเลยครับ เอาน้ำปล่อยเข้าไปครับผม เสร็จเรียบร้อยครับ ฐานตั้ง ภายในประมาณ20นาทีพี่น้องเลย นี่เรียบร้อยละฐานนี่ แน่นไปยังพี่น้อง ก็ต้องไปเทปูนก็ได้ถ้าอยากมันคักๆอยากแน่นคักๆก็เทก็ได้พี่น้อง ผมมองง่อยไปเลย ขี้ดินทรายแกบแน่นอน แกบแน่นพี่น้อง เอาลงไปน้ำนี่เต็มถังนี่ ถังใหญ่ก็ได้ครับ ทำ1000 ลิตรก็มาตั้งก็ได้พี่น้อง หรือว่าพี่น้องจะเฮ็ดสูงๆขึ้นพู้นมันทางลงเฮ็ดหดหัวหดสวนพี่น้อง เฮ็ดสัก3 ปอก4 ปอกครับ ลงทุนว่าหลายพี่น้อง ปอกหนึ่งก็120ครับ เอ้ย150ครับ ปอกหนึ่งก็150 บาท ขันบ่เอาฟ้านี่ก็ ขัน4 ปอกครับ4 ปอกก็600พี่น้องเลย ลงทุนมาถึงพันพี่น้อง ได้แนวตั้งน้ำครับ ระบบน้ำ ใส่ในหนหัวหดสวนพี่น้อง อันนี้ผมมาตั้งนี่เพื่อ มาใส่สอนครับเพราะว่าน้ำมันกองมาแล้วพี่น้อง กองมา4 ขั้นตอนแล้ว เสียดายมันปล่อยทิ้งพุ่นนะ ก็หดต้นคาได้อยู่ครับแต่ว่ามัน ว่าเกิดประโยชน์ปานใด ก็สิได้ มาเขาพี่น้อง สารในหินปูนกับว่ามีครับมันกองเรียบร้อยแล้ว นี่ ถังกับสิบ่เหลืองพี่น้องหินปูนว่ามี เพราะมันผ่านกองแล้ว นะครับ ต่อแทงน้ำแล้วล่ะครับผม น้ำนี่ครับ ต่อจากมาพูนครับจากกองน้ำครับกองน้ำที่มันเด่นทิมนะพี่น้องเอ้ยน้ำเด่นทิม ต่อมาแล้วพี่น้อง มาเบิ่งนี่ น้ำมันเด่นทิมมากพี่น้อง ไปเข้าแทง นี่สายยางครับต่อมานี่ ต่อมาเข้ากองน้ำพี่น้อง มันกองมา4 กองเลยครับ1 กองนี่1 2 3 4ครับตัวนี้แล้วก็กองเทิงๆอีกพี่น้อง เพราะนี่มันกองเขากอก เขาทั้งน้ำพี่น้องอันดีกับเขาทั้งน้ำครับ อันที่มัน ผ่านกองสุดท้ายครับ เอาไปใส่ได้พี่น้องมันก็กองแล้วคือกันพี่น้อง ไหลขึ้นมา ไหลทะลุ ใส่แท่งพี่น้อง ใส่แท่งน้ำต่อสายยางมา เข้าแท่งน้ำ ถ้าสิเต็มครับถ้าสิเต็มขวดนี่ น้ำล้นแท่งพี่น้อง ส่วนมากน้ำเด่นลงมานี่สิหลายกว่าน้ำกองพี่น้อง เลยเสียดายน้ำมันเป็นน้ำบาดาลพี่น้องต้องกองออกมา คันเขาใส่อีหลีกับขันแทงน้ำเขาดำคือหรือได้พี่น้อง มันสีดำเป็นดำๆครับเป็นตะกันดำๆครับติด ที่เขากองไว้แล้วนี่เขาสิใส่ น้ำใส่น้ำซอยครับ ตอนนี้ยังบ่พอได้ครับนี่มันนั่งล่นออกมาอยู่ครับแทงเต็ม นี่ครับ เปิดน้ำออกได้ ไปจะใส่พี่น้อง
ยังไม่มีสามีขอเสียงหน่อยแล้ว จะอยู่คอยใครแม่เอ้ย
เอาครับ มื้อนี้ผมก็ขอ พ้อกันอีกครับคลิปหน้าครับผม
เดือนหน้า
สวัสดีครับ
ตัดเยื่อใย อย่าไปเสียเวลาถ้ายังไม่หายย้ายสะโพกเข้ามาห่างเครื่องรอรับและคอยซับน้ำตา ยอกซ้ายยอกขวาห่างเครื่องสามชาเข้าตากรรมการ อายอกไหวแม่เอ้ย
อย่าไปกับเรากิ่งแก้วโคราชช่วงนี้ครับผม แม่ห้างของแท้ยายแรมรอสักครู่นะจ๊ะ
เมื่อเกิดมาเต้นและกินรำกินก็ต้องดิ้นกันไป เสียงไม่หวานสดใสมันไกลคันใครจะปั้นทำยาห่างเครื่องบุญน้อยนี้ยังคอยเมตตามาไล่เหน็บแบงสักแดงก็ลำค่า หุยหา หุยหารอบนี้ดูท่าเวที จะพัง เมื่อเกิดมาเต้นกินรำกินก็ต้องดิ้นกันไป เสียงไม่หวานสดใสเหมือนไก่ขันใครจะปั้นทำยาห่างเครื่องบุญน้อยนี้ยังคอยเมตตามาไล่เหน็บแบงสักแดงก็ลำค่า หุยหา หุยหารอบนี้ดูท่าเวที จะพัง
วันนี้ขอบคุณสำหรับอุปถัมภ์จากเครื่องฉีดยุง
อามิเอ
เทศบาลเมืองครับ
ไม่ใช่
อะไรสโมกเหรออ๋อครับ
สโมก เฉยๆ
หางเครื่องโคราชเอวมารอบนี้ครับผมมากับเรากิ่งแก้วโคราชครับ